มาต่อกันนะครับป ห้า นะครับป ห้า จ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะสองข้อที่ผ่านมา งงไหมนะครับ โอเคนะครับ มาข้อที่สาม เขาจะมีคำถามคือ ให้เราดูตารางตารางการผลิตเกลือนะครับ ว่า ถ้าเราจะทำนาเกลือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูเกมมีรูปนาเกลือให้ดูนะครับเดี๋ยวครูเกมจะทำวิดีโออีกแยกอีกอันหนึ่งนะครับ นาเกลือของพวกเราเนี่ยถ้าพวกเราทำนาเกลือเนี่ยทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ได้เกลือ หนึ่งแสน กิโลกรัม ถ้าเกิดทำสามสิบไร่ได้เกลือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลกรัม ถ้าทำนาเกลือสามสิบห้าไร่ได้เกลือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลกรัมเขาถามว่าถ้าเราทำนาเกลือทั้งสิ้นสี่สิบไร่ เราจะได้เกลือเท่าไหร่ ให้เราสังเกตตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น นะครับว่าตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นนั้นมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แล้วเราจะได้คำตอบ โอเคไหมครับสำหรับ นะครับสำหรับข้อนี้นะนะครับเป็นการสังเกตลูกวิทยาศาสตร์ก็คือการสังเกตตัวนี้อย่าลืมอย่าลืมนะครับ ข้อสี่ ในการ ใส่ยาหนึ่งเม็ดหมายถึงว่าเขาเอายาหนึ่งเม็ดเนี่ยไปละลายในน้ำ เสร็จแล้วเขามีเขามีการจดบันทึกว่าเอยาหนึ่งเม็ดเนี่ย ถ้าอุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนไป อุณหภูมิของน้ำก็คือความร้อนของน้ำ ถ้ายิ่งร้อนมาก ยาจะยิ่งละลาย เร็วหรือช้าลงให้ไปดูตัวเลข ถ้าอุณหภูมิของน้ำ สี่สิบ เวลาที่ละลายก็คือสี่สิบห้า ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นห้าสิบ เวลาที่ยาละลายเนี่ยมันกลับน้อยลง หรือว่า ต่ำลง ถ้าเวลาที่มันใช้น้อยลงแสดงว่ามันไวขึ้นหรือมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นหกสิบยาเนี่ยละลายในวินาทีที่สามสิบห้าแสดงว่ามันเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าอุณหภูมิเจ็ดสิบองศา ยาละลายที่สามสิบวินาที แล้วเขามีคำถามว่าเอ๊ะทำยังไงอุณหภูมิของน้ำต้องเป็นเท่าไหร่ยาถึงจะละลายหมดภายในระยะเวลายี่สิบวินาที ให้นักเรียนตัดทอนเอานะครับตัดทอนเอา ข้อต่อไป มันจะทำไม่ได้ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจคำว่าตัวอย่างก่อนนะครับตัวอย่างคืออะไรตัวอย่างก็คือสิ่งที่เขาทำขึ้นมาให้พวกเราเห็นภาพนะครับอย่างที่หนึ่งเราเรียกว่าแบบจำลองหรือว่าแบบร่างเป็นแบบร่างของการสร้างโรงเรือนอะไรสักอย่างอาจจะเป็นโรงน้ำเล้าไก่บ้านหรืออะไรสักอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเราจะเห็นตัวอาคารเห็นเสาเห็นพื้นเห็นหลังคาอันนี้คือแบบจำลองพวกเราเห็นภาพไหม เห็นภาพนะครับเพราะเขาสร้างขึ้นมาอย่างที่สองก็คือรูปปั้น รูปปั้นเนี่ยก็คือแบบจำลอง ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะดีนะแบบจำลอง อย่างที่สามก็คือ แผนผังของโรงเรียน นะครับ แผนผังของโรงเรียน เราสามารถดูได้ว่า เอ๊ะ โรงเรียนนี่มีสนามฟุตซอลอยู่ตรงไหนนะ อาคารเรียนอยู่ตรงไหนนะ โรงอาหารอยู่ตรงไหน เรามองเห็นภาพชัดเจน นี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้คนที่เขามาเห็นหรือมาอ่านเนี่ย จะสามารถเข้าใจในทันที คำถามมีอยู่ว่าครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ข้อที่หนึ่ง วาดแผนที่เพื่อแสดงแผนผังของโรงเรียนเนี่ย เขาถามว่าใช่แบบจำลองหรือการสร้างแบบเพื่อใช้อธิบายสิ่งต่างๆหรือไม่ นะครับ เขาได้สร้างมาไหม แผนที่เนี่ย อย่างที่สองคือเขียนป้ายบอกทางไปห้องน้ำ เขาได้สร้างหรือว่าเขียนแบบจำลองเพื่ออธิบายสิ่งต่างๆหรือเปล่าในการเขียนป้าย นะครับ แล้วก็เขียนเพราะเหตุใดมาด้วยอย่าลืม อย่างที่สาม การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปแมงมุม มด แล้วอธิบายให้เพื่อนฟัง มันเป็นการสร้างหรือการใช้แบบจำลองหรือไม่อย่างไร ข้อที่สี่นะครับ วาดภาพเพื่อแสดงการเปลี่ยนสถานะของน้ำ อันนี้เขาวาดมา คำถามคือ มันเป็นการสร้างเพื่ออธิบายหรือเปล่า ข้อสุดท้ายนะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวเป็นสามมิติ นั้นแสดงหรือเปล่านะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำออกมา มันเป็นการอธิบายสิ่งต่างๆให้เข้าใจได้หรือเปล่านะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็คืออีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูเกมก็จะส่งคลิปไปเหมือนเดิมนะครับ ให้พวกเราทำข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ข้อห้าต่อเลยนะครับผม ให้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ